สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิต้านะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Terraria คลิปนี้เราจะมาล่าบอสหนอนเหล็กนะครับ Destroyer กับน้องของผมครับ
เกมครับ
มอส ขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับไปเดี๋ยวบัฟก่อน
บัฟเรียบร้อย
เมฆฝนทำยัง โอเค
โอ้ยิงเฮียอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
หลบดีๆหลบดีๆฆ่าลูกตาจิ๋วมันด้วย มันดอกหัวใจ
อ่าพยายาม
อันนี้กูลืมบัฟยา โอเค โอ้ย
กูจะตายก็เพราะลูกกระตาจิ๋วนี่แหละ
ไล่เก็บไล่เก็บหัวใจกำ
ช้าไปนิดกำลังจะวิ่งไปเก็บข้างหน้าเลยนะ ทีมแมนขา
อืม
ไหวปะจ๊ะ
เร็วๆรีบเกิดเถอะ ไหวอยู่แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งเลยนะ คงต้องใช้คำว่าเดี๋ยวรีบวิ่งไป ครับกำลังวิ่งไปครับ ถ้าทีมแมนไหว ไหวอยู่แล้ว
เลือดเหลือสองหมื่น เฮ้ยคุยแล้ว โดนล้อม กระดัดหนีไม่ทัน โอเคหลุดมาแล้ว
กำลังรีบไป
เรียบร้อย ตายแล้ว
เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเดี๋ยว เราจะมาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรแพง
ทีมแมนรอก่อนเดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นด้วย
อะไรก็ไม่รู้ ครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เอาอะไร
ไอ้นั่นอะไอ้ถุงอะ
ไปแล้วปิดคลิปละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ